เรามาดูในข้อที่3นะครับ พิจารณาแบบรูปแล้วเติมคำตอบเหมือนกันเลยครับ แบบรูปนะครับก็คือพวกนี้ครับ แบบรูปพวกนี้ เติมคำตอบตรงจุดตรงนี้นะครับ เป็นการหาจำนวนจุดนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่จำนวนก้านเหมือนข้อที่2นะ อันนั้นก้านไม่ขีดนะครับ จุดก็คือจุดพวกนี้นั่นเองครับ มีกี่จุด ถ้ามีรูปให้แล้วเราก็นับแล้วก็ใส่คำตอบได้เลยครับ รูปที่1มี1จุดครับ รูปที่1มี1จุด รูปที่2มี1 2 3ได้3จุดนะครับ รูปที่3นับไปเลยครับ มีให้นับก็นับ1 2 3 4 5 6ครับ ได้6รูปที่4เรานับได้10ครับ ทีนี้รูปที่9ไม่มีให้นับ เราจะพิจารณาแล้วก็ทำการคิดได้ยังไงนะครับ วิธีการก็คือสังเกตดูครับ รูปที่1นะครับ เราได้1จุดครับ รูปที่2ครับ เป็น1แล้วก็2ครับ อันนี้คือ1จุดนะครับ1จุดแล้วก็2จุดครับ รูปที่3เป็นยังไงครับ1ครับ2ครับ แล้วก็3ครับ รูปที่4น่าจะเป็น1 2 3 4ถูกต้องไหม1 2 3 4 1 2 3 4ฉะนั้นรูปที่9คืออะไรครับ ก็คือ1บวกกันจนถึง9นั่นเองครับ มันคือ1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8แล้วก็บวก9ครับ นี่คือรูปที่9ฉะนั้นได้ทั้งหมด45จุดครับ ไม่งั้นลองเขียนดูครับ เราลองนับกันดูนะ เราใช้วิธีการคำนวณเพื่อประหยัดเวลานั่นเองนะครับ สังเกตจากแบบรูปแล้วมันจะช่วยไปมีประโยชน์ในเรื่องตรงนี้ครับ ประหยัดเวลาที่เราจะมานั่งทดลองดูทีละรูปทีละรูปนะครับ เอาละมาดูข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับ ถ้านับแล้วรูปที่1ได้4ครับ รูปที่2ได้9รูปที่3ได้16รูปที่4ได้25ครับ ถามหารูปที่9ใช่ไหมครับ ถามหารูปที่9วิธีการคิดคิดยังไงครับ วิธีการคิดเราสังเกตเห็นว่า ลองดูนะ อันนี้คือด้านนี้มี2จุด ด้านนี้มี2จุดนะครับ เป็น2คูณ2ครับ เท่ากับ4รูปที่2เป็น3ครับ 3คูณ3เท่ากับ9ครับ ตรงกันไหมอ่ะตรงกันนะครับ ตรงกันนะครับ รูปที่3ครับ4ครับ แล้วก็4ด้วยครับ4คูณ4 4 4 16ครับ ฉะนั้นเห็นรูปนี้ไหมกี่อันครับ5ครับ5 5 25นะครับ5คูณ5 25ฉะนั้นรูปที่9ก็จะเป็นอะไรครับ รูปที่9คือ10คูณ10ถูกต้องไหมครับ10คูณ10นะครับเท่ากับ100นั่นเองครับ ฉะนั้นข้อนี้เราตอบ100นะครับสำหรับรูปที่9ครับ มาดูรูปที่3ครับ รูปที่3เนี่ยนับได้นับไปก่อนจะได้ไม่ต้องมานี่เราจะได้ไปเสียเวลารูปที่9อย่างเดียว ได้6ได้13ได้22ได้33ได้118นะครับ ทีนี้ไอ้118เนี่ยมันคิดยังไง มาลองดูครับ118เราลองดูวิธีการคิดนะ รูปที่1ก็คือ3ครับ แล้วก็3นะครับรูปที่2ครับ3ครับ5ครับ และ5มีซ้ำกันนะมี3เหมือนกันครับ มี3เหมือนกัน นะครับ รูปที่3ครับ รูปที่3มี3ครับ5และเท่าไหร่เอ่ย7แล้วก็7เราสังเกตอะไรไหมสังเกตตะกี้นี้นะครับส่วนที่มันซ้ำกันเป็น5 5นะครับตรงนี้ซ้ำกันเป็น7 7ลองดูนะ3 5 7แล้วก็7ครับ รูปที่4 3เหมือนเดิมครับ5 7แล้วอันนี้เท่ากันครับ ฐานมันเท่ากัน2อัน9 9ครับ3 5 7แล้วก็9แล้วก็9ครับฉะนั้น รูปที่9ล่ะครับ รูปที่9มันก็จะได้3 บวก 5โอ้ยขอโทษทีครับบวก 5 บวก 7 บวก 9 บวก 9 แล้วเป็นอะไร3 5 7 9 เป็นเลขคี่นะครับ11บวก13บวก13อะไร15บวก17บวกด้วยเดี๋ยวนับก่อน รูปที่1 2 3 4 5 6 7 8ครับ รูปที่9ครับรูปที่9ก็จะได้10 17แล้วนะก็เป็น19บวก19เท่ากับ108โทษที118จุดครับ พิจารณารูปกับส่วนที่เขียนเป็นตัวเลขไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อทำความเข้าใจกับมันอีกทีนะครับชุดคำตอบออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้